จากนั้นเรามาต่อกันที่มวยไทยครับศิลปะประจำชาติไทยที่รัฐบาลนำมาเป็นซอฟต์พาวเวอร์เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจล่าสุดไปทำกิจกรรมต่างแดนสองที่คือที่เวโรนาอิตาลีนะครับเป็นการฉลองความสัมพันธ์อิตาลีหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดปีและบุกไปสอนคอมมานโดที่ประเทศสิงคโปร์ครับ นายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับพร้อมด้วยนายพิมลศรีวิกรประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยและก็ประธานอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านกีฬาและก็มีทางด้านของมอริซิโอสุไลมานครับประธานสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี ร่วมเปิดงาน Amazing มวยไทย Festival สองพันยี่สิบห้า นี่เป็นการฉลองความสัมพันธ์ไทยอิตาลีหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดปีอย่างเป็นทางการครับและเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมโปรโมทมวยไทยให้เป็นกีฬาสากลของโลกมีกิจกรรมมากมายนะครับทั้งการอบรมผู้ตัดสินมวยไทยสาธิตมวยไทยโบราณเปิดอบรมคลินิกมวยไทยและมีการแข่งขันมวยไทยอีกด้วยซึ่งเราก็ส่งนักมวยระดับเยาวชนไปแปดคนเพื่อลงแข่งขันนะครับ จากอิตาลีแล้วมาดูอีกหนึ่งกิจกรรมครับเมื่อกองทัพบกภายใต้การสนับสนุนของคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านกีฬามีการจัดทำโครงการมวยไทย for Official ครับมีการนำชุดครูฝึกมวยไทยจากกองทัพบกครับเดินทางไปอบรมและก็สาธิตท่ามวยไทยทางทหารอาทิท่ามวยไทยเบื้องต้นการตั้งท่าการเคลื่อนที่การฝึกหมัดศอกเข่าเตะนะครับรวมถึงการฝึกแม่ไม้มวยไทยสิบห้าท่าและมีการแสดงไหว้ครูมวยไทยให้กับกำลังพลกองพันคอมมานโดที่หนึ่งของกองทัพบกสิงคโปร์กว่าหกสิบนายได้ชมกันนะครับพร้อมกันนี้มีการสอนทักษะการออกอาวุธให้กับทหารของสิงคโปร์ได้เรียนรู้อีกด้วยนี่เป็นหนึ่งในโครงการฝึกมวยไทยทางทหารนะครับให้กับกองทัพมิตรประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โอ้โหแสดงว่าของเราใช้ได้จริงนะครับทั้งในและนอกสังเวียนนี่เป็นการโปรโมทมวยไทยครับความฝันของเราก็คืออยากเห็นมวยไทยไปโอลิมปิกเกมครับ
โอ้